ดราม่าจนได้ นิวเคลียร์โดนด่ากลางไอจีเพชรจ้า สืบเนื่องจากคนดังวงการบันเทิงและแฟนคลับแห่เข้าให้กำลังใจคุณแม่ของดีเจเพชรจ้า หลังจากที่คุณแม่ผิวแพ้เกิดอาการคันต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาล ในขณะที่ทางด้านดีเจเพชรจ้าโพสต์ภาพให้กำลังใจคุณแม่ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว จู่ๆนิวเคลียร์หรรษาก็โดนด่ากลางไอจีดีเจเพชรจ้า เมื่อมีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ว่านิวเคลียร์แย่มาก ไม่มาเยี่ยมอาม่า แย่สุด งานนี้ดีเจเพชรจ้ารีบโต้กลับแทนทันทีว่าเขางดให้เยี่ยมครับ พี่เองแค่มาส่งเยี่ยมไม่ได้เช่นกัน ท่ามกลางชาวเน็ตคนอื่นเข้ามาซัดกลับ ถึงชาวเน็ตที่ด่าหยาบนิวเคลียร์เป็นจำนวนมากเลยทีเดียว บางรายก็บอกว่าควรถามเขาก่อน ไม่ใช่เห็นแค่รูปก็ตัดสินแล้วว่าเขาไม่มาเยี่ยมอาม่า ช่วงโควิด ไม่ใช่ช่วงปกติที่จะเดินเข้าออกโรงพยาบาลกันง่ายๆ ก่อนคอมเมนต์อะไรควรให้เกียรติเขาด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ